อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้ขิมาตามแนวทาง บอลมาตามหรอกพี่น้องขิมาให้แนวทาง รัฐบาลไทยปู่โคราช ปู่โคราชงวดที่4นะพี่น้องงวดที่3บ่เขาพี่น้องรุด เลขวิ่งนะปู่ให้1กับ2เข่า2อยู่พี่น้อง ปู่ให้เป็นบนล่าง แต่ปู่มันเน้นที่1ผินบ่เข่า1บ่มี1บ่มา เข่า2เข่าตัวร่อง จับคู่กับบ่เข่าแล้วพี่น้องจับคู่กับบ่เข่า นี่จับคู่ก็มีแต่16จับคู่14 15 16เรียกบทออก62เนาะพี่น้องเลขวิ่งเข่า2อยู่เด้อพี่น้องเลขวิ่งเข่า2แต่ปูบ่เอา2มาจับเนาะพี่น้องปูบ่ขั้นปูเอา2มาจับนี่มันยังกี่เข่าอยู่เด้2นี่ปูบ่จับเลยขนาดได้เลขเด่นนี่ก็ยังกัน1กับ2แต่2บ่จับของปูก็เลยเอ้า ปู่โคราชงวดที่3ไม่เข้าหลุดเข้าแต่เลขวิ่ง ปู่โคราช งวดวันที่1ตุลา
น้ำบอก
1ตุลา67ปู่ โอ้ยสโล ปู่โคราช
หาแนวมาเศร้า เอาไปนี่
ปู่โคราช
เบอร์เกอร์คิง
เสือกู
บอแมน
โอ้แม่ซื้อเทถอนมาให้กูแล้วมีเสือกูเดี๋ยวกูน้ำเหี้ยน
ซื้อเบอร์เกอร์คิงกัน
เสือกู ทำไมเลยลูก
งวดที่
มาเมื่อไหร่ก็ไปซื้อ
มาเบิ่งงวดที่4ขี้เขาเนาะพี่น้อง งวดที่4จะโอ้ย มันคือยัง มาเบิ่งงวดที่4ขี้เขาพี่น้อง งวดที่4จะเข้าไหมเนาะ มันเลขวิ่งนะพี่น้องเด้องวดที่4งวดที่3หลุด ไม่เข้า
โอ้ยน้ำบูดแล้วนี่
วิ่ง ปูให้บนล่างคือเก่าได้พี่น้องเด้อบนล่างนี่ก็ไปกลับน้ำเพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลัก บนล่างไปกลับ0ก็ยัง0กับ1อยู่พี่น้อง
นี่บอก
ระวัง
ผมจำว่าจะสิปันแบบ
ระวัง0นะพี่น้องเด้อ0มาหลายงวดแล้ว
นี่แม่จงจนบูดล่ะ ยังมัน
ระวังศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งระวังศูนย์
กินนะ
ศูนย์กับหนึ่ง
มื้อเช้าไปจอดเราก็บ่มี
จับคู่บนล่าง5 0
เครื่องไหลแม่ เหมือนเราบ่เชื่อมันยังมีห้อยขาตั้งอยู่เลย
6 0
ไม่รู้มันไหล
มันบ่คันให้ดี
ขาตั้งแล้วแม่
7 0ระวังศูนย์พี่น้องบ่แน่เด้อ ลืมตัวพี่น้อง เลขวิ่งปูให้เน้นที่หนึ่ง ปูให้เน้นหนึ่ง เด่นหนึ่งคือเก่างวดมันหนึ่งกับหนึ่ง บ่มาตัวร่อง บ่มาตัวเน้นตัวเด่นเลย สีแดง
ตอนนี้มันพอบ่ล่ะ บ่แต่ว่าขาตั้งมันห้อยน้ำมันอยู่
51
ขาตั้งข้าง
61
นี่ข้างนี่
71แต่ก็หลายคู่หลายคู่ก็มีตัวเน้นตัวเด่นได้พี่น้องเด้อ หลายคู่ก็จริงปูก็เน้นให้ คือเก่าล่ะพี่น้องเก่าคู่คือเก่า
เอามันก็สิหัวเพราะมื้อเช้ามันบ่มี
52
ข้างไหน เจ็บบ่
62
ฮะ
72เก้าคู่คือเก่าพี่น้องบนล่างไปกลับ หลายคู่ก็จริงแต่ปูก็มีตัวเน้นมีตัวเด่นให้ เน้นก็เน้นติดหนึ่ง 61 71เพราะว่าเลขวิ่งปูให้เน้นที่1เด่น1รอง0เด่น1รอง0ปู่โคราชงวดที่4บางงวดที่4ขี่เข่าบ่เนาะพี่น้อง62มันออกไปแล้วปูตัดได้อพี่น้องเด้อ62ออกไปแล้วปูก็ตัด คือยังไงนั้น ก็ขี้เหลืออยู่8คู่ เหลืออยู่8คู่เด้อพี่น้องเด้อเหลืออยู่8คู่ ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้62 26แต่ปูตัด เอาแคปหน้าจอนะครับแล้วแอดจิตทวนอีกรอบ รัฐบาลไทย งวดที่4ของปูโคราชบนล่างปูให้ วิ่ง0กับ1เด่น0รอง0โอ้ยเด่น1รอง0ส่วนจับคู่นี่ก็คือ50 60 70 51 61 71 52 62 72ปูตัด62แล้วพี่น้องมันออกไปแล้วถ้าพี่น้องมักกระจัดได้ ปูกระเด็นให้คือ61 71 2คู่2หางหลายคู่ก็จริงปูก็เน้นให้2ตัว2คู่2หางบ่หลายได้อพี่น้องได้2คู่เนี่ยเอามักชอบตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางกราบขอบพระคุณปูโคราชหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เพจพารวยสวัสดีครับผม